บูญวันอาทิตย์ต้นเดือนค่ะที่วัดพระธรรมกายหลังจากที่เข้ามาโ,โหคือจะบอกได้เลยค่ะว่าสิ่งที่เขาพูดกันข้างนอกอะ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเลยค่ะทําไมข่าวมีแต่ด้านลบแล้วเราก็เลยอยากเข้ามาศึกษานะคะว่าที่วัดพระธรรมกายมายัางไงตอนแรกก็ไม่ชอบวัดนะคะแต่พอเข้ามาเห็นแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนข้างนอกเขาพูดกันนะคะก็เอาตัวมาพิสูจน์แล้วแล้วเห็นว่ามันดีแล้วก็ สอนให้เห็นความสำคัญของการทําบุญอะไรเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าวัดธรรมกายเนี่ยน่าจะเป็นวัดที่แบบมีหน้าตาคล้ายๆวัดต่างจังหวัดเพราะว่าบอกว่าอยู่ปฐุมธาน,นีใช่ไหมคะแต่พอเข้ามาแล้วโอ้ทึ่งมากเลยจะมีความรู้สึกว่าทําไมที่นี่สะอาดมากเป็นระเบียบมากมีความรู้สึกว่าเออไอความที่เขามีระเบียบเนี่ยสอนอะไรเราเยอะเลยว่าเราจะปฏิบัติได้ดีหรือจะนั่งสมาธิได้ดี มันเขาบอกว่าที่วัดเนี่ยขายเรื่องของการทําบุญแล้วก็ล้างสมองอะไรเงี้ยแล้วก็ลองเข้ามาดูซิว่ามันจริงหรือเปล่าพอเข้ามาแล้วก็ไม่เห็นทางวัดว่าเขาจะบังคับให้เราทําบุญขึ้นอยู่ขับความสมัครใจมาวัดครั้งแรกยังทําบุญ20บาทเลยนะคะคือไม่มีนะคะที่บอกว่าทําบุญมากยิ่งได้มากยิ่งได้บุญมากมีแต่เวลาเราทําบุญให้ปื้มในบุญถึงแม้ว่าเงินเพียงเล็กน้อย เน้นดักหนาว่าเราจะต้องทําทําสมาธิทุกวันมันคือการทําใจของตัวเองให้ให้ให้บริสุทธิ์เมื่อเรานั่งสมาธิเราจะไม่ทิึงคนอื่นเราจะไม่ต้องไปนั่งอิจฉาริษยาเราจะไม่ไปนั่งว่าคนโน้นคนนี้แต่เราจะกลับมาดูตัวเองเราะทำกายสอนให้ิฉันเป็นคนดีมีศีลมีธรรมจากที่ไม่เคยมีศีลห้าก็มีศีลห้าครบ แล้วก็ปฏิบัติศีลห้ามาตลอดชีวิตแล้วก็เพิ่มมาเป็นศีลแปดทุกวันพักแล้วเราก็ทํำมาทั้งครอบครัวเราได้เห็นความทุ่มเทของพระที่นี่เราได้เห็นความทุ่มเทของอุบาสกอุบาสิกาซึ่งทํางานกันเรียกว่าพอหลายๆทีผ่านมายิ่งเห็นเลยค่ะว่ามันเป็นการทํางานที่เกือบยีชั่วโมงเพื่อให้ผู้พุทธศาสนาเนี่ยขยายแผ่ขยายไปทั่วประเทศเลยแล้วก็ทั่วโลกสด้วยเวช ลองเข้ามาพิสูจน์ความจริงบางคนบอกว่าที่วัดนี้อสอนคิดแล้วก็ล้างสมองด้วยการบอกว่าบุญซื้อได้หรือว่าอะไรอนี้ค่ะเรามาศึกษาหาข้อมูลจริงเพราะว่าเราเป็นคนยุคใหม่ไม่ใช่เชื่อแต่ข่าวลืแล้วมันเป็นการเสนอข่าวหรือว่าเสนอข้อมูลที่เบี่ยงเบนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นเวลายาวนานทําให้หลายคนเนี่ยจะไม่เข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่า นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็รู้สึกว่าวัดพรธรรมกายเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่ากลัวไปอีกอนานจักหนึ่งหรือกำลังทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องจึงขอให้เข้ามาพิสูจน์กันที่วัดพรธรรมกายนี้ค่ะ ว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดไหมเข้ามาที่สุดความจริงว่าสิ่งที่เราได้รับจากสื่อจากทุกคนมันจริงหรือเปล่าแล้วเราจะตอบตัวเราได้ว่าจริงหรือไม่จริงเข้ามาที่วัดธรรมกายได้นะคะเ,เรามีกัลยาณมิตรหลายๆท่านที่พร้อมจะจะต้อนรับแล้วก็แนะนำทุกๆท่านค่ะ